มาต่อกันที่พี่น้องคู่นี้นะคะนั่นคือมะลิแล้วก็นุชนีรนาถโค้ดนะคะ ที่ก่อนหน้านี้ค่ะทางพี่สาวอย่างมะลิเนี่ยได้มีการโพสต์ตัดพ้อน้องสาว จนหลายคนก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะพี่น้องคู่นี้เนี่ยมีปัญหาอะไรกันหรือเปล่าค่ะ กลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีเลยนะคะ เมื่อนักแสดงสาวมะลิมาลินีโค้ดตัดพ้อน้องสาวนุชนีรนาถโค้ดค่ะ โดยล่าสุดเนี่ยเธอก็โพสต์รูปคู่กับนุชพร้อมบอกว่าคิดถึง นอกจากนี้นะคะมะลิก็ยังโพสต์ข้อความด้วย บอกว่าคิดถึงคนนี้หวังว่าเราจะได้พบกันเร็วๆนี้ค่ะ งานนี้หลายคนก็เลยสงสัยนะคะว่าเกิดอะไรขึ้น ซึ่งมะลิอาจจะแค่น้อยใจนุชน้องสาวเท่านั้น ที่ไม่ได้พูดคุยกันเหมือนเดิม อย่างวันเกิดของนุชค่ะมะลิเองก็ไม่ได้ไปอวยพรใด ๆ เลย ก็ไม่รู้ว่ามีรอยร้าวจนกลายเป็นปมในใจของพี่น้องคู่นี้หรือเปล่านะคะ แต่หลังจากที่มะลิโพสต์รูปคู่กับนุชไป ก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจกันอย่างต่อเนื่องเลยค่ะสำหรับนุชนีรนาถโคตอนนี้อาศัยอยู่ในลอนดอนประเทศอังกฤษนะคะ แล้วก็มะลิโคเนี่ยยังคงรับงานในวงการบันเทิงอยู่ที่ไทยค่ะ